เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ กับบรรยากาศดีๆวันนี้นะคะ วันนี้ก็มีรถสวยหนึ่งคันเข้ามารีวิวนะคะ ทะเบียนยังเป็นทะเบียนต่างจังหวัดอยู่เลยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็หยิบยกมารีวิวให้ชมนะคะ เลยแล้วกันนะคะ กับ Toyota Revo ตัว สองจุดแปด นะคะ หน้า Rocco แท้นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงดีเซลล้วน บอกเลยว่าไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ผ่านการกรอไมล์มาแน่นอนนะคะ เช็คประวัติซ่อมศูนย์ได้เลยนะคะ รถของเราเป็นรถเกรด A ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ บอกไว้ก่อนเลย คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอฟ ซี คนไหนต้องการนะคะ อยากได้รถฟรีดาวน์นะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าป้ายแดงนะคะ ราคาล้านกว่าแน่นอนนะคะ แต่มาถึงมือสองราคาแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้เกียร์ออโต้นะคะ ตัวยกสูง สี่ ประตูเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะคะ สีนี้นะคะ ก็ได้มาพร้อมกับสีขาวมุกนะคะ สีเดิมๆจากโรงงาน เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันกันบ้างนะคะ หน้า Rocco น่าสนใจยังไงนะคะ ด้านอันดับแรกน้องจ๊ะจ๋าก็จะมาพาชมนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าได้ในส่วนของไฟหน้า multi reflector แล้วก็ไฟ daytime running นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อย กระจังหน้าของหน้า Rocco นะคะ ของเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ สีในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีรมดำนะคะ แล้วก็ตัดกับโลโก้สีเงินเมทัลลิกนะคะ หรือว่าสีโครเมียมสีเงินนะคะ ดูสวยโดดเด่น ทะเบียนนี้นะคะ ยังจะไม่ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ จะได้ในส่วนของทะเบียนกรุงเทพนะคะ รอเปลี่ยนทะเบียนนั่นเองนะคะ รอบคันรถรอบตัวรถนะคะ รับประกันเลยว่ากริบมากนะคะ แทบจะไม่ได้เก็บงานเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของข้างซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานป้ายแดงเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะสำหรับในส่วนนี้ อ่ะมาดูในส่วนของล้อแม็กกันนะคะ ล้อแม็กนี้นะคะ ได้ยางล้อแม็กของยางดันลอปนะคะ ยางก็มาพร้อมปี สองพันสิบเก้า ซึ่งนะคะยังใช้งานได้ยาวๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมเพิ่งวิ่งใช้งานไปเพียง สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า วิ่งไปเพียง สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ถือว่าวิ่งใช้งานน้อยมาก ลายแม็กนี้ก็เป็นลายแม็กที่สวย แล้วก็แม็กไม่มีรอยขูด รอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ สภาพแม็กเดิมๆสวยๆแบบนี้ ใครที่ต้องการและกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ คันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะคะ ได้ตัดสินใจได้ไวขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการ มาเช่าซื้อรถนะคะ ไม่ต้องรอรถเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านรอรับได้เลย โดยเฉพาะคนที่เครดิตดีนะคะ สามารถรับรถภายในวันได้นะคะ กระจกนะคะได้พับอัตโนมัติไฟฟ้า กันสาดติดมาให้เรียบร้อย ฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะคะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของด้านข้างประตูได้ปุ่ม Smart Entry นะคะ ติดโครเมียมให้เรียบร้อยกันรอยกันเล็บนะคะ สภาพรถสวยกริบจริงๆตรงนี้นะคะ ไม่มีที่ตำหนิเลยนะคะ รถไม่ช้ำ สภาพภายนอกภายในคันนี้นะคะ ไม่ช้ำ แล้วก็ในส่วนของล้อด้านหลังนะคะ ฝั่งขวาก็อยู่ในส่วนของ เดิมๆเหมือนกันนะคะ สภาพยางรถเดิมมากนะคะ ดูก่อนนะคะ นี่คือนี่คือสภาพใต้คัสซีนะคะ ตรงที่เลขตัวถังนะคะ ก็ไม่มีรอยปั๊มใหม่ ไม่มีรอยขูดใหม่นะคะ ก็คือของเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ สภาพรถสวยมากนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลย ใครอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ ก็มาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สัญลักษณ์ Rocco นะคะ ที่ติดอยู่ข้างประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวลงตัวมากๆเลยนะรวมมาถึงไฟท้ายด้านหลังเหมือนกันนะคะ ก็จะดูใหม่ทั้งหมดนะคะค่อนข้างจะสภาพกริบเลยนะคะ รวมไปถึงที่กันชนท้ายนะคะ นี่ก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กันชนค่อนข้างจะสวยนะคะ ตรงนี้นะคะใส่แบบโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีรมดำนะคะ ดูสวยงามมากนะคะ มีกล้องถอยหลังให้ มีดวงไฟตาที่สาม มี roll bar ให้ แล้วก็ liner ก็อยู่ในสภาพสวยเดิมๆนะคะ กริบมากนะคะ สภาพรถกริบจริงๆ roll bar นะคะ สภาพใหม่มาก รถถือว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโล สภาพแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า สภาพรถนี่คืออ่าตามกล้องตามภาพเลยนะคะ แต่ว่าตัวจริงอาจจะดูสวยสดกว่าในกล้องนะคะอ่านี่คือสภาพใต้ซุ้มล้อนะคะ ล้ออะไหล่นะคะ ยังไม่ได้ผ่านการเหยียบถนนเลยนะคะ ใต้คัสซีหรือว่าเพลากลางนะคะ ต่างๆ สีรอยแต้ม mark จากโรงงานและสีรอย mark จากโรงงานนะคะ จาก คิว ซี โรงงานยังอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ สภาพรถค่อนข้างจะดูสวยแล้วก็ สมบูรณ์แบบนะคะ ไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะ ลูกค้าคนไหนต้องการก็รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยน็อตทุกตัวทุกอย่างไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับเลยนะลูกค้า อันนี้คือของจริงนะคะ ของแท้ไม่มีจกตาแน่นอนนะคะ ไม่หลอกลวงผู้บริโภคแน่นอนนะคะ คนไหนที่ต้องการอยากได้รถอยากให้น้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถนะคะฝากเซ็นไฟแนนซ์นะคะได้ต่างจังหวัดเลยนะคะ ก็คือ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ หรือว่าการส่งรถสไลด์ให้นะคะ ตรงนี้เราก็มีบริการให้ลูกค้าเช่นกันนะอาชีพยังไงนะคะ ถึงจะได้รถคันนี้ไปนะคะ ใช้งานคันนี้นะคะ เป็นตัวขับสองนะคะ ลูกค้าทุกอาชีพสามารถซื้อได้นะคะหนึ่งเลยรายได้ต้องเป็นสองเท่าของค่างวด ค่างวดคันนี้ตกที่เท่าไหร่ถ้าฟรีดาวน์ค่างวดคันนี้ถ้าฟรีดาวน์ตกไปที่เดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ถ้า แปดสิบสี่ งวดนะคะ จะตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นรถเครื่อง สองจุดแปด แล้วก็เป็นตัวออโต้นะคะ ตัวยกสูง อาชีพข้าราชการนะคะ คนไหนที่มีหนังสือรับรองเงินเดือนเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป เช่าซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ คนไหนที่อยากเช่าซื้อคนเดียวได้ก็คือรายได้ต้องถึง สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ลูกค้า คนไหนที่รายได้ไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน ทำยังไงนะคะ อยากได้รถคันนี้นะคะ ก็คือต้องหาคนมาร่วมรายได้เป็นลูกเป็นภรรยาเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอให้เครดิตปกติไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้านะคะ ของไฟแนนซ์นะคะ เครดิตบูโรถึงไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ แต่ถ้ามีเครดิตดีสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้เลยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะคะ ตรงนี้เราพร้อม support ลูกค้าทุกๆเคสเลยนะคะ ขอให้เปิดใจมาคุยกัน อ่า เดี๋ยวเงื่อนไขไฟแนนซ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะพร้อมดูแลแล้วก็ support ลูกค้าให้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ดูภายนอกกันแล้วนะคะ ภายในไปดูรถสภาพภายในกันนะคะ โอ้โห เปิดสภาพภายในมานะคะ ร้องว้าวเลยนะคะสภาพภายในนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดแปด Rocco นะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดนะคะ แผงประตูยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ สภาพรถไม่ช้ำนะคะ วิ่งไป สามหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ ยังไงก็ไม่ช้ำแน่นอน แล้วมาด้วยกับพร้อมปุ่ม Engine Start นะคะ เป็นสตาร์ทมือนะคะ พร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ มีในส่วนของอ่าฟังก์ชันต่างๆนะคะ ขึ้นเข้ามาในจอ Navigator นะคะ ได้แอร์อัตโนมัตินะคะ พร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันได ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีให้หมดทุกรุ่น เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ขึ้นมา พร้อมกับเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ของคนนั่งนะคะ ก็พร้อม support ลูกค้าไปเลยนะคะ สภาพรถสวยมากภายในนะคะ คุมโทนสีดำทั้งหมด รวมไปถึง Headroom ตรงที่บังแดดนะคะ ถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ ไม่ได้ต่างจากสภาพป้ายแดงเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ดูสภาพกันชัดๆเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าให้ลูกค้าเห็นไปพร้อมๆกันกับในคลิปนี้เลย ถ้าคนไหนสนใจนะคะ แบบว่าอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ จะซื้อสดนะคะ ใครจะซื้อสดถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ป้ายแดงราคาเป็นล้านนะคะ ป้ายแดงราคารวมผ่อนแล้วตกอยู่ที่ประมาณล้านสองถึงล้านสามนะคะ ขึ้นอยู่กับเรทดอกเบี้ยที่ลูกค้าได้ไปนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังนี่นะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ รถจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ รถไม่เคยผ่านการชนมานะคะ ในส่วนรอยเม็ดอาร์คตรงกระดูกงูนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สภาพเดิมแน่นอน ถ้าไม่เชื่อใจมาเปิดดูวันรับรถได้เลย ถ้าเจอชนหนักเรารับซื้อคืนนะคะ ในส่วนของที่น็อตนะคะ ฝาถังกระโปรงสีรอยแต้มมาจากโรงงานนะคะ จาก คิว ซี ยังอยู่ทั้งหมด รวมไปถึงคอนโซลแอร์นะคะ ตรงห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแยกโซนให้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งสองเบาะทั้งเบาะคนขับ และเบาะข้างคนขับนะคะ คุมโทนสีดำดูสวยดุดันมากเลยนะคะ ดูเข้มนะคะ ดูแนวสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่อยากได้รถสี่ประตูไว้ใช้งานและเครื่องแรง สองจุดแปด แบบนี้นะคะ พร้อมกับเกียร์ออโต้ขับสะดวกสบายไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ ขับทางไกล รับรองว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่ต้องการนะคะ หรือจะซื้อสดมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ แวต นี้น้องจ๊ะจ๋าสามารถต่อรองราคาให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ลองเปิดโอกาสนะคะ เข้ามาชมรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ หรือจะโทรหาน้องจ๊ะจ๋าสอบถามเส้นทางก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ขนาด สองจุดแปด เชื้อเพลิงดีเซลล้วนนะคะ วิ่งไป สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร เครื่องยนต์สภาพเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะ มาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เจ้าของเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะฝากระโปรงนะคะ ที่ติดกระบอกไฮดรอลิกนะคะ หรือว่ากระบอกโช้คมาให้นะคะ เพื่อ support แรงยกฝากระโปรงนะคะซึ่งเป็นของ โตโยต้า ที่ติดตั้งมานะคะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ จากลูกค้าเดิม เป็นรุ่นของเขาแล้วซึ่งซึ่งเขาติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะ ของรุ่นเลยนะคะ อันนี้เป็นติดตั้งจากโรงงานนะคะ รับประกันว่าทุ่นแรงนะคะ เบาแรงเราได้นะคะ ช่วยแรงเราได้เยอะเลย เวลาเราเปิดฝากระโปรงนะคะ เพราะว่าฝากระโปรงค่อนข้างจะหนักกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูสภาพคานหน้านะคะ รถที่ไม่เคยผ่านการชนนะคะ สภาพคานหน้าจะไม่เคยมีรอยขยับของน็อต นะคะคานหน้าจะอยู่สภาพเดิมไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คระยะได้นะคะ ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศได้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย story ที่มาที่ไปมีหมดนะคะ ไม่ย้อมแมวขายแน่นอนนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะต่างๆนะคะ ของทุกอย่างอยู่ที่เดิมหมดนะคะ รวมไปถึงห้องเครื่องยนต์ที่ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ สีแต้มมาร์กจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตรงท่อหม้อน้ำนะคะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยเบี้ยวนะคะ ยังอยู่ตรงแน่นหนึบที่เดิม แสดงว่านะคะรถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรวจสอบได้เลย เอาทะเบียนนะคะ เอาสำเนารถที่น้องจ๊ะจ๋ามีให้ไปเช็คที่ศูนย์โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ มีการเช็คศูนย์ตรวจสอบระยะมาตลอดเลยนะคะ อ่ารวมไปถึงนะคะ นี่ฝากระโปรงนะ อันนี้คือดูกันชัดๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่คือเครื่องยนต์ที่วิ่งไป สามหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ เครื่องยนต์แน่นมากนะคะ สภาพแทบจะไม่มีรอยสนิมเกาะเลย หรือรถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมซื้อไปปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ แต่ว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนรถจอดนะคะ เหมือนรถลูกค้าเจ้าของเดิมนะคะ ซื้อจอดนั่นเองนะคะ แล้วไปไม่ไหว ไม่งั้นก็เปลี่ยนรถใช้นั่นเองนะคะ แต่ story ตรวจสอบได้นะคะ story ตรวจสอบได้เลยลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็มีข้อมูลให้ลูกค้าตรวจสอบได้ชัดเจนทั้งหมดนะคะ ไม่ย้อมแมวขายนะคะ ไม่จกตาลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้า เอฟ ซี ท่านไหนที่กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าด้วยก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้น้องจ๊ะจ๋าถึงหมื่น sub ไวๆด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทุกๆคลิปเลยพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าก็จะมีรถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวให้ เอฟ ซี นะคะ ได้ติดตามชมกันนะคะเผื่อคนไหนที่มีแผนที่จะออกรถในช่วงเดือน สอง เดือนนี้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ติดต่อหาน้องจ๋าได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะกับเจ้าตัว Toyota นะคะ Revo Rocco สองจุดแปด เชื้อเพลิงดีเซลเกียร์ออโต้ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ